ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ควบคุม แสงสว่างชั้นบนนะครับ เราก็เอาตัวนี้ลงนะครับ เป็นตัวสกิดย่อยนะครับ ตอนนี้ที่สวิตช์ก็จะไม่มีไฟละ
อันดับแรก Safety First ก่อนนะครับ เช็คไป off circuit breaker ที่ตู้ Consumer Unit ให้เรียบร้อยนะครับ กดสวิตช์ลงนะครับ 2 มาเช็คตำแหน่งสวิตช์ว่าอยู่ในสภาพเปิดหรือปิดนะครับ ต้องอยู่ในสภาพปิด 3 ต้องเอาไขควงนะครับ ไขควงเช็คไฟนะครับ เป็นแบบนี้ที่ใครมีนะครับ เช็คที่สายว่ามีไฟอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีไฟเราก็ทำการเปลี่ยนได้ ถ้ามีไฟเราก็ต้องไปเช็คให้ดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ว่าเราลืมตรงไหนหรือเปล่านะครับ พอหลังจากที่เรา เปลี่ยนหลอดอะไรเสร็จแล้ว เราต้องทำการ test ก่อนที่จะปิดฝานะครับ พอ เรา test เสร็จเรียบร้อย ไฟติดเรียบร้อย เราก็ทำการปิดฝา เป็นอันว่าจบขั้นตอนในการเปลี่ยนโคมจากโคมหลอด นีออนเป็นหลอด LED นะครับ ซึ่งมันจะประหยัดไฟและสว่าง ขึ้นมากกว่าเก่านะครับ สวัสดีครับ ผม Chet Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ตัวหลอดไฟ ของเก่านะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นไฟ หลอด LED นะครับ อันนี้เป็น 24 วัตต์นะครับ LED โดยไม่ได้ต้องใช้บัลลาสต์ของเก่าเป็นหลอด นีออนแบบกลมนะครับ เป็น 32 วัตต์ โดยใช้บัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์ ติดตั้งควบคู่นะครับ แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยน เป็นหลอด LED โดยไม่ต้องใช้ตัวบัลลาสต์นะครับ และก็ประหยัดไฟนะครับ เป็น 24 วัตต์นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะ ทำการเปลี่ยน หลอดไฟเราจะต้องทำอะไรก่อน 1 ต้องไป off เบรกเกอร์ที่ตู้ consumer เพื่อ ความปลอดภัยของเรานะครับ Safety First ต้องมาก่อนนะครับ เราก็จะมาเช็คสวิตช์นะครับ ว่าสวิตช์ อยู่ในตำแหน่ง ปิดหรือเปล่านะครับ ถึง ทำการถอดโคมนะครับ เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อน เพราะว่าไฟฟ้ามันมองด้วยตาเปล่าไม่ได้ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟเราต้องใช้เครื่องมือในการเช็ค เราต้องเช็คความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ก็คือเราต้องไปเช็คตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือไป off เบรกเกอร์ที่ ควบคุมแสงสว่างของจุดนั้นๆ สมมุติว่าแสงสว่าง มาควบคุมชั้น 2 เราไป off เบรกเกอร์ miniature ชั้น 2 นะครับ แล้วก็มาดูสวิตช์ข้างล่างงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูว่าผมจะไป off สวิตช์ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ
นี่คือตู้ควบคุม ภายในบ้านนะครับ หรือ consumer unit นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ off breaker ที่ไปควบคุมแสงสว่างที่ชั้นบนนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ควบคุม แสงสว่างชั้นบนนะครับเราก็เอาตัวนี้ลงนะครับเป็นตัวสกิดย่อยนะครับ ตอนนี้ที่สวิตช์ก็จะไม่มีไฟละไฟข้างบนแสงสว่างใช้ไม่ได้แต่ตัวอื่นมาถึงปลั๊กตัวอื่นยังใช้ได้เรา off เฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป เช็คตำแหน่งสวิตช์ว่าตอนนี้สวิตช์อยู่ที่ ตำแหน่งปิดหรือเปิดนะครับเราต้องเช็คว่าตอนนี้ต้องอยู่ในสภาพ สวิตช์ของตำแหน่งปิดนะครับ ตอนนี้เรามาดู สวิตช์ที่ควบคุมโคมไฟที่เราจะเปลี่ยนนะตรงนี้อยู่ในสภาพปิดถ้า ตำแหน่งสภาพเปิดมันก็จะเป็นแบบนี้จะมีสีแดงโชว์นะครับที่หัวสวิตช์ ตอนนี้คืออยู่ในสภาพ ตำแหน่งปิดเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนโคมได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆ ต้องมีรองเท้าใส่ นะครับเพื่อกัน ให้ดู นะครับเกิดมีอุบัติเหตุหรือยังไงก็ ป้องกันเราได้ในระดับหนึ่งเพราะเวลาไฟ สมมุติว่าไฟช็อตหรือเราไปโดนไฟช็อตเนี่ยมันไม่สามารถลงดินได้ก็คือลง ground ได้ก็เรามีรองเท้า ป้องกันไว้ และรองเท้า ให้เราใส่รองเท้าที่มัน กระฉับกระเฉงคือทำงานคล่องตัวเวลา ปีนป่าย บันได เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะต่อไปเราก็ไปเปลี่ยนหลอดกันได้ เราต้องเช็คไฟดูก่อนนะครับว่าไฟมีหรือไม่มีถึงเรา ปิดตัว circuit breaker ข้างล่างแล้วและปิดสวิตช์ควบคุมแสงสว่างแล้วเพื่อความแน่ใจนะครับเราต้องเช็คที่ขั้ว ไฟด้วยนะครับว่ามีหรือไม่มี เช็คแล้วนะครับไม่มีไฟถอดได้
ครับ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ หนึ่งต้องใส่รองเท้านะครับ เพื่อกันไฟดูด เวลาไฟดูดเรา มันจะได้ไม่ลง กราวถึงข้างล่าง ก็คือไม่ครบวงจร ก็เป็นการป้องกัน อย่างหนึ่งนะครับ และเพื่อความคล่องตัวในการทำงาน นั้นเราต้องใส่รองเท้าที่มัน ให้มันกระฉับกระเฉงนะครับ ต่อไปเราก็ ดึงหลอดลงเลยนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก นะครับ แล้วถอดประหลาดออกไปเลย เราไม่ใช้ เพราะเป็นหลอด ไฟ LED ไม่จำเป็นต้องใช้บัลลาดนะครับ ครับ โคมเราไม่ต้องเปลี่ยน เราเปลี่ยนแต่เฉพาะหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นหลอด LED เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโคม เพื่อประหยัดใช้โคมเก่าได้นะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ เอา ตัวหลอด LED ลงอย่างนี้นะครับ ส่วน ตัว โครงสร้างของ ที่ยึดหลอด LED มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เราไม่ต้องใช้ เกียร์ปล่อยยึด เราก็ติดเลย ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ส่วนสาย เราปอกจ้ำเลย เราใช้ผ้าเทปพันนะครับ ผ้าเทปเวลาเราพันเราดึงให้มันยืดๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ แน่นนะครับ พันสัก 2-3 รอบนะครับ ดึงนะครับดึงให้ยืด ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเราต้องเทสดูก่อนที่จะปิดฝานะครับ เราก็จะไป on breaker ข้างล่างแล้วมาเปิดสวิตช์ดูนะครับว่าติดหรือไม่ติดถ้าติดเรียบร้อยไฟสว่างเราถึงจะปิดฝานะครับ ตอนนี้เราลงมา on breaker ขึ้นนะครับ เพื่อทำการ test ไฟนะครับ ตัวที่เรา off ไว้ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราดันขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป test ข้างบนกัน
เราทำการ test เลยนะครับ เปิดสวิตช์ ครับ ไฟก็ติดนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ฝาปิดกันนะครับ
ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันดับแรก Safety First ก่อนนะครับ เช็คไป off Circuit Breaker ที่ตู้ Consumer Unit ให้เรียบร้อยนะครับ กดสวิตช์ลงนะครับ 2 มาเช็คตำแหน่งสวิตช์ว่าอยู่ในสภาพเปิดหรือปิดนะครับ ต้องอยู่ในสภาพปิด 3 ต้องเอาไขควงนะครับ ไขควงเช็คไฟนะครับ เป็นแบบนี้ที่ใครมีนะครับ เช็คที่สายว่ามีไฟอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีไฟเราก็ทำการเปลี่ยนได้ ถ้ามีไฟเราก็ต้องไปเช็คให้ดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ว่าเราลืมตรงไหนหรือเปล่านะครับ พอหลังจากที่เรา เปลี่ยนหลอดอะไรเสร็จแล้ว เราต้องทำการ test ก่อนที่จะปิดฝานะครับ พอ เรา test เสร็จเรียบร้อย ไฟติดเรียบร้อย เราก็ทำการปิดฝา เป็นอันว่าจบขั้นตอนในการเปลี่ยนโคมจากโคมหลอด นีออนเป็นหลอด LED นะครับ ซึ่งมันจะประหยัดไฟและสว่าง ขึ้นมากกว่าเก่านะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ